I give in to the lesser fight.
วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรหรอกเนี่ยวันเนี้ยเรามาเดินเล่นเฉยๆเพราะหลายๆคนอาจจะรู้ว่าเมื่อไหร่จะลงคลิปก่อนเนี่ยแต่ก็คืนนี้จะลงคลิปแม้รอสักพักเดี๋ยวก็เจอเองนะ นี่เราจะมีคำบอกใบ้ก็คือ จากชื่อเราที่จะเขียนจากซ้ายไปขวาใช่ไหม แต่เมื่อเราสลับกันแล้วดูซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ดู ดูชื่อเรา โอ้ยหลายคนอาจจะมองไม่เห็นใช่ไหม แต่ โอ้อะไรเนี่ย โอ้ยเอ้ย คือชื่อเราจะสลับเลยแกเป็นพม่าเลยก็ว่าได้ ก็มาบอกแค่นี้ไม่ได้มีอะไรในมากหรอก จริงไม่ได้มีอะไรมากหรอกขนาดนั้น นะจริงไหม ฮะ ฮะพูดถ่ายฮะ หน้าเป็นกล้องนะ